พี่จะคำนวณโชคใหญ่ในชนสา ถ้าองค์พระอสุรินต้องพระเสารา พระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้เป็นโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมังกรกันนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดาวพระเสาร์และดาวพระราหูนำหน้าเลย โดยดาวพระเสาร์เนี่ยท่านพักราศีมา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมตัดสินใจอยู่นานเลย ว่ายังเดินต่อก็ยังไม่ใช่เวลาอันสมควร ก็กลับมาตั้งหลักกับเพื่อนรักที่มีตำแหน่งปกิณกะโชคและเกษตราธิบดีของดาวพระราหูนี่แหละ กับช่วยกันทำมาหาได้ ได้เงินได้ทองใหญ่โต เสาต้องอสุราท่านว่าไว้เป็นโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์ แม้ว่าจะมีการใช้จ่ายสูงแต่ก็มีให้จ่าย หรือจะมีโชคใหญ่โตเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา เพราะดาวพระเสาร์คือดาวตัวตนของเจ้าชะตามาสถิตในเรือนการเงินมาเจอกับพระราหูเนี่ยถือว่าโชคดีอย่างยิ่ง แต่อย่างไรก็ดีก็ยังเป็นดาวบาปพระเคราะห์ก็ระวังนะ อย่าไปค้ำประกันใครอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้หรือถ้าวางตัวไม่เหมาะไม่สมเนี่ยจะถูกนินทาว่าร้าย เพราะว่าพระพฤหัสบดีก็สถิตอยู่ในเรือนอริ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองข้ามมองเลยหรือว่าไม่เมตตาเราแล้วก็ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ดีเราก็มีดาวพระมฤตยูแล้วก็ดาวพระเกศสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยมาสถิตในเรือนมรณะ มีวาสนาเปลี่ยนร้ายกลายดี กับจะได้ของสวยของงามของศักดิ์สิทธิ์ เพราะดาวพระศุกร์เนี่ยมาสถิตในเรือนของดาวพระอาทิตย์ กุมกับดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุด ในเรือนสุภะ มีวาสนาในเรื่องของการสอนเรียนเขียนอ่าน เกี่ยวกับภาษาต่างชาติก็ได้ หรือมีการทำงานเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแดนไกล พระดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวที่มาสถิตอยู่ในเรือนการงาน ซึ่งเป็นเรือนของดาวพระศุกร์และเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วย เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย ขยันไปเถอะจะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ หรือมีการขยับขยายเกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรม การงาน จะเห็นได้ว่าดาวพระอังคารเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ก็สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์ก็มาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดที่มีดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยสถิตอยู่ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือท่านอยู่ ไม่ได้โดดเดี่ยวดังที่คิดนะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการรอคอยที่จะได้พบโอกาสดีๆ รอดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานยกย้ายจากเรือนมรณะมาสู่เรือนสุภะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จะเริ่มเห็นความสำเร็จเกิดขึ้น แต่จะเริ่มเห็นก่อนแล้วล่ะ ตั้งแต่ดาวพฤหัสบดียกย้ายจากเรือนอริมาสู่เรือนปัตตนิ จากปราเกษตรมาสู่ตำแหน่งมหาอุดเล็งลัคนา เพราะฉะนั้นจะมีวาสนาในเรื่องสอนเรียนเขียนอ่านเดินทางไกลประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งการงานการเงินความรักคู่ครอง การเรียนการศึกษาที่ป่วยที่ไข้ก็จะมีโอกาสหายหรือเจอหมอดียาดีย่างปาฏิหาริย์ทีเดียว ค่ะก็ขอให้ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรมีโอกาสหมดหนี้หมดสินมีเงินมีทองมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ